ไปลุงผมบอกให้
เฮ้ยมันน่าจะเข้าบ้านแล้วนะมันน่าจะเข้าบ้านแล้วนะ
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเราเยอะไปผมบอก
อยู่ไหนมันออกมาไหนมันออกมาไปเถอะ
ถ้าตำรวจทิมมึงไม่เล่นบ้านนะไม่เล่นบ้านถ้าตำรวจทิมไม่เล่นบ้านนะ
ตำรวจหน้าบ้านโนโม่ขับผ่าน
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
เราอุ้มเยอะบ้านเรา
อันนี้เซิร์กเหรอ
เฮ้ยเจอมันที่ไหน
เซิร์กมาเดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้มาเอาศพมา
โอ้ยไอ้นี่โอ้โหไอ้นี่ตดผมจัดเลยนะลุงเนี่ยให้ผมหน่อยนะแล้วตุนบอกนะ
ไม่เดี๋ยวกูรถกูมันแรงอยู่เดี๋ยวกูลอกให้มึงไปไฟใหญ่ก่อนมึงไปไฟใหญ่ก่อน
ได้
ขนาดนั้นเลย
มันรู้ผมเล่นยังไงพี่มันจะวาง
พี่ตีเจอวันที่ไหนแจ้งหน่อยนะพี่ตี ตอนนี้ครบคนที่บ้านอยู่พี่
ตำรวจน้อยนะว่าเราดึงบ้านได้นะ
อุ้ยเฮียแม่งใครยิงกูไว้สัตว์แป๊บนึงมาช่วยก่อนปั๊ม
ได้ไปช่วยลงไป
ไอ้เฮียแม่งยิงได้ไงไม่รู้ไอ้สัตว์ กลับมาแล้วกลับบ้านมาแล้วกลับบ้านมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เฮียเอ้ย อุ้ยเฮียกูตกน้ำไอ้สัตว์เว้ยพวกมึงแม่งขับมาจนกูต้องหลบไม่ถูกเลย ไม่ตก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 
ต่อย รอช่วยได้รอช่วยได้
ตรงปั๊มน้ำมันรถขาว
ดักอยู่นะตำรวจเขาไปดักอยู่
น้ำมันไหนพี่ปั๊มน้ำมันไหน เฮ้ยปั๊มน้ำมันซ้ายเนี่ยปั๊มน้ำมันซ้ายว
าเลนวาเลนวาเลนวาเลน
อ๋อไม่ใช่
วาเลนวาเลนวาเลน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ปา
ข่าวเหมือนกัน
ทีมบ้านคาแม่งก่อนแล้วเอามาต่อ เอาพวกมันอ่ะ อีก็แน่นอนมารวม
อยู่ปั๊ม
กูไม่รอดหรอกตำรวจเยอะจัดไอ้สัตว์
รอดรอดรอดเปิดประตูสิสัตว์ รอดรอด
รอดลุง ตามลุง
นั่นแหละพวกมึงไปเล่นเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมเดี๋ยวกูออกจากคุกมาเอง มึงต้องได้เพิ่มกว่านี้กูล่อให้สุดกำลังเลย
ไม่มันจะไปตามลุงเฮ้ยมึงฟังมันจะตามลุงเพราะเคสเพื่อนมันกดอยู่แล้ว ออกนอกบ้านมามันก็ตามลุงแล้ว
เอาได้เอาพี่เพราะว่ากำลังใจพี่
มันเอาลุงไงหมายถึงว่าลุงจะเจอไอ้พวกมหาปืนไล่ยิงไล่ปั๊มไง
เป็นลากขาวใช่ไหม
โอ้ยอันนี้ยิงพร้อมชนเลยนะหัวส้ม
ซ่อมไปเลยครับซ่อมไปเลย เทคสองเทคสองเทคสอง
เชียร์รถตำรวจแม่งโคตรแรงเลยสัตว์ ประเด็นมันเข้าเมืองไม่ได้ดิเฮีย
เทรดคนที่หมดจริงๆอะไปได้แต่มึงต้องดูด้วยนะว่ามันอยู่หรือเปล่า ถ้าหมดจริงๆเอาตัวที่หมดตัวจริงๆอะ
กูเข้าเมืองไม่ได้ว่ะเฮียกูอยากเข้าเมืองว่ะตอนเนี้ยเข้าเมืองยากจัดเลยตำรวจกูโดนกูแตกล้อนึง ไม่ถ้ากูเข้าเมืองได้อะกูจบเลยเว้ยกูได้หมดกับ2ล้อแล้วไอ้เหี้ย ทางไอ้นี่เลยทาง3ล้อแล้วไอ้ตรง มาเมืองอะตรงเข้าเมืองอะ
ไม่ต้องมาเยอะ
ต้องมาเยอะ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 
ได้
กูขับทางธรรมดามึงกูขับทางธรรมดามึงอย่าสวนมาแค่นั้นแหละ
บล็อกตำรวจบล็อกตำรวจให้ลุงมึงเอาขวาหน่อยชิดขวาหน่อยชิดขวาหน่อยชิดขวาเราชิดขวาเราซ้ายลุงนะลุง
อย่าสวนทาง
ซ้ายลุงระวังโอเคบล็อกตำรวจบล็อกตำรวจ บล็อกหน่อยบล็อกตำรวจบล็อกตำรวจหน่อย คนอยู่นะ
อันนี้ตำรวจชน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 
ตำรวจชนเทคสอง
รอตำรวจ
ตำรวจเด็ดขาดนะตอนเทคสอง
ยิงเด็ดขาดเลยอย่า
ไประวังระวังระวัง
ชนไอ้เหี้ยเอ้ยตำรวจแม่งชนกูอีกแล้วไอ้สัตว์
ตำรวจใจเย็น
ตำรวจโอ้โห ตำรวจ
ย่าใจเย็น ย่าข้างหลังใจเย็นครับ
ซ้ายหมดนะซ้ายหมดนะ
ไม่ย่าเขาชนตำรวจมากูไม่ได้ชน เราไปกันเยอะมึงช่วยลุงก่อนมึงช่วยลุงก่อน ช่วยลุงอยู่ ไปลุงผมบอกให้
เฮ้ยมันน่าจะเข้าบ้านแล้วนะมันน่าจะเข้าบ้านแล้วนะ
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเราเยอะไปผมบอกอยู่หลังอยู่ ไปชิวลุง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 ชิว
มันขับไปบ้านเราเยอะมากมันขับไปบ้านเราเยอะมากผมเห็น
แต่มันเฮจ้า
ใช่
มารวมบ้านมารวมบ้านมารวมบ้าน
รวมบ้านมารวมบ้าน
มารวมบ้านได้มาเล่นบ้านได้มาเล่นบ้านได้มึงมา
ไปเอาของในบ้าน
ไปเอาของในบ้าน
ไอ้คนเปิดตู้ได้ไปเอาดิ กูรออยู่กูรออยู่ กูดูให้ว่ามันมาหรือยังกูดูให้
เอาของในบ้านให้เพื่อนหน่อยเอาของในบ้านให้เพื่อนหน่อย
ตำรวจลงบ้าน
เฮ้ยเปิดประตูบ้านให้กูหน่อยดิไม่มีใครเปิดประตูบ้านให้กูเลยอ่ะ ไม่มีใครเปิดประตูบ้านให้กูเลยเปิดประตูบ้านหน่อย
มันจะรอมันจะรอ
เปิดประตูบ้านหน่อยเปิดประตูบ้านหน่อยเปิดไม่ได้ ไม่มีใครเปิดประตูลงรถเว้ย
ไม่มีใครอยู่เลยในโรงตรงนั้นน่ะ ตำรวจล้นบ้านแล้ว
30อ่ะ
ตำรวจล้นบ้านแล้ว
กอดมาแล้วกอดมาแล้วกอดมาแล้วไอ้เหี้ยกูโดนยิงแน่นอนสัตว์
ลุงมันเยอะจัด
มันตลบมันจะตลบหลัง วันนี้มันรออยู่ เฮ้ยเช็คบนเขาหน่อยดิ เช็คบนเขาเช็คตรงหลืบ
ผมอยู่บนเขาพี่
เขาเราอยู่บนเขาตอนนี้
กอดมาแล้วกอดมาแล้วกอดมาแล้ว
ไม่เยอะอยู่บนเขาแต่ไม่หมด
เฮ้ยมันเล่นผมในเมืองนะมันจะเอาผมนะผมโดนไล่แบบเต็มมากเลยอยู่ในเมือง
เฮ้ยกอดมาแล้วเดี๋ยวกูพยายามเดี๋ยวพยายามซึกแซกก่อนแป๊บนึง
ยางลุงออกยางให้รอเซตบ้านเหมือนเดิมเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมรอ
กูได้โค้งแล้วกูได้โค้งแล้วถ้ากูได้โค้งจบแล้วถ้ากูได้โค้งจบเลยไปได้เลยไปได้เลยกูได้โค้งแล้ว
ไม่ปัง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 มึงมากรุ๊ปแล้วมึงไปค้าของในเลเบลมันอยู่ในเมืองไปในเลเบลทะเลทรายมากรุ๊ปใหญ่ มาเจอปั๊ม
กรุ๊ปใหญ่
เลเบลทะเลทรายมา
กูสู้นะไม่มีใครอยู่บ้านแล้วนะ
เออ
บ้านต้องรอตำรวจ
ไปออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยบ้านไม่ต้องมีแล้วไอรอนอ่ะกูต้องรอดไอนี่ได้ออนร่อนถ่วงเวลาเยอะที่สุด
เบลทะเลทรายนะเอาด่วนเลยนะด่วนเลย
ครับ
เออ
ร่อนฝากทีร่อนร่อนฝากหน่อย
ใจน้องมั่นใจน้อง
รอฟังหน่อยน้องฟังหน่อย
ไปรีบไปรีบไปรีบไป
อยู่กับผมอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
กรุ๊ปใหญ่รีของเลเบลทะเลทรายนะครับ
เมลอนเชื่อมั่น
ไม่เสร็จเตะนะมาเลยนะมา
ฟังนะใครที่เพิ่งขึ้นรถอ่ะพวกเราไปเรเบลเซเลไซนะเว้ยรีของนะ
กูได้จนกว่าน้ำมันกูจะหมดอ่ะนะ
ชนกันดีชนกันดีตรงน้ำ
ไว้ลุงเรารีไม่นานเดี๋ยวกลับไปช่วยเหมือนเดิม ด่วนเลยนะเรารีต่างคนต่างรีเสร็จไปเจอบ้านเหมือนเดิมนะ
ไม่ตกไม่ตกไปเลยไปเลยน้ำไม่ตก
ถ้ารีเสร็จไปเจอบ้านเหมือนเดิมนะ เพื่อนนะไปเลยนะ
รีพร้อมกันไปพร้อมกัน
โดนล้อหนึ่งนะโดนพวกมันยิงนะ
อยู่ไว้ไม่ต้อง
มีอยู่สองคนทั้งประเทศไอ้เหี้ย
เราเอาออกมาไม่ได้เลยเหรอแล้วก็ออกมาได้นะ
ไม่ได้มันโดนโยนหมดเลยพี่บอกแล้วไงว่าห่อเดียวกับฮาคิมันหมดก่อน
ใช่มันได้ฮาคิใช่ฮาคิมันหมดก่อนไป
แจ้งว่าบ้านแตกนะครับ
เปิดถูกเวลามันเปิดถูกเวลาแล้วแหละแต่แค่เราปิดตัวอะไรนี่มันช้ามาก
ใช่ใช่มันช้าเราปิดกันไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
แล้วมันวิ่งจุกอ่ะมันวิ่งแบบไปชุบข้างในแล้วออกไปข้างนอกอ่ะอย่างเงี้ยเยอะ
ขึ้นรถนะไม่เออระเหยนะ
รถมันเยอะด้วยเว้ยตรงนั้นอ่ะ
ใช่แล้วมันอยู่หลืบเลย
เนี่ยไม่ได้นัดไฟก็เป็นแบบนี้แหละมันก็ถือว่าโอเคอยู่
เดี๋ยวพวกมันนะ
อันนี้ตอบไม่ได้เหรอครับมาชนเองนะ
ฮะไม่ได้กินนี่คุณขวางแบบว่าตอนผมขับมาคุณเลี้ยวเลยนะ
ไม่ถ้าผมขวางคุณก็ต้องหลบนะครับ
ฮะไม่แต่ตอนแรกคุณขวางงี้คุณผมมาปุ๊บคุณเลี้ยวงี้เลยนะ
ไป
น้ำมันที่ปั๊มไม่เยอะนะครับพี่
บ้านแตกนะกำลังซ่อม
มา
เฮ้ยตรงกูเยอะในเมืองเยอะในเมืองเยอะเร็วๆในเมืองเยอะพวกมันเยอะจัด
มันโดนแล้วเนี่ยไอรอนโดนแล้ว
เออในเมืองเยอะจัด ในเมืองเยอะในเมืองเยอะในเมืองเยอะ
ไหวอยู่แล้ว
เฮ้ยตำรวจไหว
ตำรวจไหวบอกว่าตำรวจขนาด
อยู่ไหนพี่เธอพี่
ชิวมันไม่มีบ้าน
ไปไหนต่อ
มันจะเปิดหาคีเพื่อเคสเดียวก็เอา
บ้านมาบ้านมาบ้านทุกคนมาบ้าน
บ้านใครเรียกของเสร็จแล้ว
จุดลงเราคือบ้าน
แล้วพี่มันจะเที่ยงคืนแล้ว
รวมบ้านก่อนรวมบ้านก่อน
มันเปิดแล้วไม่แต่มันกินเวลาแค่5 นาที
ต้องรีบมาต้องรีบมาต้องรีบมา
มาแล้วลุงมาแล้ว
จุดลงเราคือบ้านนะ
ลุงต่อช่วยลุงต่อ
ไม่ต้องช่วยกูไม่ต้องช่วยกู มึงเล่นเลยเซิร์ฟมันอยู่ในเมืองเยอะมันอยู่ในเมืองเยอะมากต้องหาตัวหลุด
ไปใหญ่มากรุ๊ปแล้วก็กรุ๊ปไฟบวกแม่งไปใหญ่ในเมืองเลย อันน่ะ
ไหนพี่จะรวมไหน
รวมกันตรงนี้ดิรวมบ้านดัมเฮดเก่าอ่ะดัมเฮดเก่าเนี่ยมันต้องขับไปถึงบ้านแล้วหรอกเพราะไงเข้าเมืองอยู่แล้ว มารวมบ้านดัมเฮดเก่าในสี่แยกนี้เลยสี่แยกนี้เลย
มาบ้านโอที
บ้านโอทีนี้เลย
มา
มาตินเอาลุงทอมออกมาด้วยนะ
ยานะบ้านโอทีอานะ
ซ่อมเสร็จเย็นนะ
เพื่อนรออยู่นะอย่าอยู่แถวปั๊มอย่าอยู่แถวปั๊มเยอะเดี๋ยวระเบิด
ปั๊มระเบิด
ซัดไอ้ตัวที่มาช่วยเพื่อนอ่ะช่วยลุงอ่ะไอ้ไมลอนโดนเกมยังที่ลงรถ
โดนห่อแล้วพี่
อุ้มไปแล้ว
เดี๋ยวมึงดูไลน์กูกลับมานะเดี๋ยวกูจะไปหาพวกมึงนะเว้ยกูจะวนผ่านพวกมึงนะ
ใจเย็นนะเพื่อนเติมน้ำมันเหนือ
กูเล่นทางตรงได้ไม่เยอะนะเว้ยเฮียตำรวจรถมันแรง
เฮ้ยมีใครยังไม่มาเปล่าเดี๋ยวจะเคลื่อนแล้ว
เดี๋ยวกูจะผ่านแล้วมันเฮดเก่านะมึงรอตัวมันที่มันจะผ่านตามมาเลย
เมืองพอยเราคือเล่นในเมืองเราไม่เล่นนอกเมืองเราเล่นในเมืองเลยตำรวจมันเยอะมาก42คนอ่ะ
มีใครยังไม่มาไหมมีใครไม่มาเปล่าที่มาจาก
กูผ่านมาแล้วนะกูผ่านมาแล้วนะมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงรอเลยมึงรอตัวหลุดเลย
ลุงบอกให้ลุงดิบอกให้ลุงดิ
รอลงไว้รอลงไว้
ใกล้ปั๊มอย่าอยู่ใกล้ปั๊ม
ปั๊มนี้
อยู่แต่ในเมืองเหมือน
พี่เติมพวกเรามาครบแล้วพี่พวกเรามาครบแล้วพี่
ครบยังครบยังครบยัง
ไม่มีใคร
ใครยังไม่มาพูดใครยังไม่มาพูดนะเว้ยใครยังไม่มาพูดเลย
ไป
เคลื่อน
เส้นเลลิเปอร์นะเลลิเปอร์
เฮ้ยตำรวจระเบิดตายตำรวจระเบิดตาย
เฮ้ยอันนี้พวกมันป่ะไอ้รอดไอ้รอดรอดป่ะ
รอด
พี่อาลีพี่อาลีแคสออกมายังพี่อาลีแป๊บนึงเงียบก่อน
ไม่แคสไม่แคสไม่แคส
ไอหนึ่งนะตำรวจตายตาย
อุ้มสองมีตำรวจตายสองชนน้องตาย
มึงกลับมาเลย
กูอยู่เส้นเลลิเปอร์นะเส้นเลลิเปอร์
ผมแคสอะอยู่บ้านอะอยู่ไหนครับ
โอเค
เปอร์ครับเส้นเลลิเปอร์
เลลิเปอร์เลลิเปอร์
โอเคผม
กำลังเข้าเมือง
เจอในเมืองเลยเจอในเมืองเลยมาตินมาเรียก
ได้
ไม่ใช่พี่เข้าเมืองมาเลยใครเจอใครเจอพี่ใครเจอไอเจเจ
รอดหายไปแล้วอ่ะ
เอาแต่รู้ไม่มันอุ้มไม่ไหวหรอกมันกระจอกเชี่ย
มันเกมไปแล้วมันจะใกล้เกมแล้วเปล่า
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปเลยมันกระจอกเชี่ยเนี่ย
ปล่อยไปมันอุ้มไปพี่ปล่อยมันอุ้มไป
เคสสองเคสนี่ปล่อยเลย
มันอุ้มยากปล่อยมัน
เสียเวลาเนี่ย
นี่
ปล่อยไปอุ้มไปเลยปล่อยอุ้มไปเลย
ปล่อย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 
ไปหน้าธนาคารใหญ่อ่ะปล่อยปล่อยไม่ต้องสนใจปล่อยปล่อยปล่อย
กรุ๊ปใหญ่มันกรุ๊ปใหญ่มันอยู่ไหนวะไอ้
ในเมืองในเมืองในเมือง
มึงดูหน่อยดิ
เราอยู่ในเมืองแล้วอยู่
ไอ้พี่มึงบินหาดิแจ็คกี้
ไปเอาเลยไปเอามา
มารวมหน้ากระดาษพี่ตีดิมารวมหน้ากระดาษพี่ตีดิมารวมดิเร็วเดี๋ยวแยกเดี๋ยวแยก
กระลาดอาติใช่ไหม
มาตีก่อนเรามาตินมาตินมามาตินมา
พี่ตีนะ
เอาฮอขึ้นฮอจอดเลยเล่นฮอเลย
รถมันบักติดบ้าน
ได้เดี๋ยวไปเบิกแป๊บ
ทำเคลียร์ของตัวเองให้เรียบร้อยมาติน
ห่างมากไอ้เหี้ยไป40ห่างมาก
เฮ้ยเส้นอินเวดอินเวดอะมีอินเวดอะมีเส้นอินเวดอะมี
อยู่ในเมืองแล้วครับลุงเราอยู่ในเมืองแล้ว
กูยางแตกแล้วนะยางหนึ่งแล้วนะสองยางแล้วนะ
ยังไง
สองยางแล้วสองยางแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกมันอยู่ตรงกูเลยอยู่ตรงบ้านอินเวดอะแต่ว่าอยู่ไม่เยอะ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 สามยางแล้วไม่เป็นไรกูเกมแล้ว เดี๋ยวกูถ่วงให้สุดเวลามึงต้องหาตัวหลุดเพิ่มเซิร์กคือช้าไปเว้ยเดินเกมช้าไป
เออได้ยินอยู่ก็มากินไอ้เช็คเนี่ยมายังอ่ะ
ไปเลยไปเลยกำลังเข้าพี่
เดินเกมช้าเว้ยพวกมึงอ่ะเดินเกมช้าไป
ยังจะต้องไปเลยนะพี่
เนี่ยมันต้องหาเลยนะตอนนี้
ใช่มันต้องหาเลยกูแตกหมดแล้ว
กูหามาดิมึงขับหามาดิ
ไม่แต่ฟังก่อนตอนนี้
เข้าไป
คนเราขาด2คนนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา
เยอะมากตอนนี้ก็เยอะมากๆแล้วไอ้เหี้ย มันไปไล่เคสเพื่อนกัน
ใช่มันไล่เคสเพื่อนเซิร์กมันรอมึงรอคนขาดอย่างเดียวเว้ย เกมแล้วเกมแล้ว
หน้ากระกลางหน้ากระ
แม่งโคตรแม่นเลยไอ้เหี้ยตำรวจอ่ะแม่นสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งแม่นจริงเว้ย
ขออนุญาตค้นตัวครับ
โคตรแม่น ไอ้เหี้ยเจอทุกแยกอ่ะหนีไม่รอดจริงเว้ยเจอแม่งทุกที่เลยอ่ะ
ใครจะเป็นคน report มันจะพูดซ้อนกันทำไม มึงก็บอกแบบธรรมดา
ของศพมันเท่าไหร่นะปรับเท่าไหร่นะ
10,000ครับ
เป้ากลางจอไปใช้กันทุกคนแหละเป้ากลางจอ เคสกู10 ดาวอ่ะไอ้เหี้ย
กูรอดกูรอดกูรอด
อันนี้โดนอะไรบ้างครับ30,000อ่ะ ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลย กระซิบเหรอ
ได้ยินผมไหม
ได้ยินได้ยิน
อุ้มถุงศพครับ
อ๋ออุ้มกระสอบอ๋ออุ้มกระถุงศพโอเค
ขออนุญาตเจียวครับ
อย่าลืมปล่อยแขนด้วยนะ เรียกกูบักมาเนี่ย ไม่บัก